สายตาจดจ้องไปที่ขวดเหล้า ขอบใจ
โอ้ มึงคงอยากกินเหล้าอารมณ์ไม่ดี
ความคิดของสนองจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวแม่นั่งรอตรงนี้
อย่ามา วอ สอ แล้ว ก็กระแส มึงอย่ามา วอเว วุ่นวาย อยากด่าสา ตระวาใส เพราะมึงมี นิสัย บัดสี อย่ามาใกล้ นะอีแก่
กินซะลูก
ก็เพราะ ว่าแม่ กูไม่มี ขอบใจนะ
กินซะลูกกินซะเดี๋ยวแม่ก็กลับมา
เมื่อกินเข้าไปสองอึก เหล้าที่เหลือนั้นเทใส่หัวแม่
ขอบใจว่าอีนั่นน่ะ โอ้ยเปียกหมดเลย
สร้างความเสียใจกับผู้เป็นแม่
โอ้ยเปียกหมดเลยว่ะโอ้ยดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้
นี่หรือ
เปียกหมดเลย
ลูกรัก ลูก
ค่อยโล่งคอ
แม่ห่วง ดังดวง ฤทัย แต่มึงกับเลว มาทำร้าย อกร้อนเหมือนไฟ มาจี้ เสียแรงที่กู เลี้ยงมึงมา มึงไม่นึกถึงค่า น้ำนม ขอเลือดในอก ที่กลั่นผสมแต่มึงกลับ ทับทอง ของพี่ ลูกดีแม่ ลูกดาพ่อ เขา เรียก ว่าทอ รับพี่ ก็ได้ มึงท้าทายกูเองนะไอ้สนอง กูจะนำความเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลกับองค์จอมเจ้า ว่ามึงเป็นลูกของกู แล้วกูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าระหว่างมึงกับกู เขาจะฟังใครมึงรอกูอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันไอ้ลูกชั่ว
ฟังคำพูดของผู้เป็นแม่ที่จะนำเรื่องนี้กราบทูลองค์พระมหากษัตริย์
เหนือหัวจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้
ด้วยความกลัวจากการคว้าดาบ ขวัญนิจาได้อย่างสุดแรงเกิน อนิจจา